เป็น setup ของ เอสโซ นะครับ เอสโซ กิงค่ะ grip tape เป็นไทยนะครับ นี้เราก็มาดู truck นะครับ truck นี่ truck เป็นตัวนี้ truck อินดี้นะครับ truck อินดี้ นี่ truck อินดี้นี่นักสเก็ตใช้กันเยอะเลยครับโปรสเก็ตก็ใช้เยอะ เห็นใช้กันเยอะเลย truck อินดี้แล้วก็ มี ลูกปืนเลสนี่ของโบนนะครับ ทนผมใช้อยู่นะครับทนมาก หกปียังไม่พังเลยครับ ทนจริงอะไรจริง นี่ แล้วก็ชุดฮาร์ดแวร์น็อตเป็นของไทยนะครับ นี่ เพื่อนๆได้ติดตาม channel ไทยนะครับ วันที่ผมถ่ายแล้วตอนล่าสุดจะเป็น ทีมพีดิวทีมมีมาริโอเมาเลอร์นะครับไปออกรายการด้วย อันนี้ก็เป็นล้อโบนนะครับล้อโบน อ่าเป็นล้อ ล้อนิ่มนะครับ อันนี้ ขนาด ขนาดความแข็งแปดสิบนะครับ แปดสิบ เอ ใหญ่ห้าสิบหก เนี่ยเป็นเนี่ยมีรูปวิดีโอด้วยก็ที่เป็นตากล้องนะครับจะใช้กันเยอะ อ่าก็ประมาณนี้เนาะ setup ของ เอสโซ นะครับอันนี้ ก็กำลังทำความสะอาดแผ่นนะครับหรือแผ่น deck อ่าพี่เจ้าของร้านใจดีครับ <laughs> ติด ติดให้ด้วย อันนี้เราอยู่ที่ร้าน สไลด์นะครับ อยู่ร้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับ Slide Sketeboard
สไลด์สเก็ตบอร์ดนะครับนี่ เปลี่ยนเลนครับ เป็นร้านสเก็ตบอร์ด จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ก็จะมี แผ่น ชุด complete แล้วก็เป็นแผ่น เยอะมากมายชุด complete หมายถึงชุดที่ประกอบแล้วพร้อมเล่นนะครับ นี่เยอะ นี่ครับหาไม่ยากนะครับ เข้าไปดูในเพจร้านได้นะครับ ในแผ่นลายน่ารักมากเลยผมรู้สึกผมชอบ ลายนี้มากเลย <laughs> ปลาทาโร่ <laughs> ชอบมาก อ่ามี grip tape นะครับมี grip tape นี่ นี่ก็กำลังติด grip tape นี่ก็จะเป็นแผ่น เก้าจุดสองห้า นะครับของ Welcome ลายเนี่ยนะครับลาย โอ้โหเดทเลย เดททันทีเลย ล้อ ล้อประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ ล้อประกอบแล้วประมาณนี้ grip tape ไทยนะครับนี่ แจ่มแจ่มจัน ประมาณนี้นะครับ โอเค